พี่ช่วยหนูด้วยค่ะพี่ พี่มีคนจะปล้ำฉันช่วยฉันด้วยพี่ช่วยฉันด้วย
น้องไปโดนอะไรมาเนี่ย
พี่มีคนจะปล้ำฉันช่วยฉันด้วยนะ
จริงเหรอ
ช่วยฉันด้วยนะพี่
เอางี้เอ้ยโอ้เต็มเลยอะน้องใต้ท้องรถไปใต้ท้องรถก่อนไปไปเร็ว
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
มึงเห็นผู้หญิงอ่ะผ่านมาทางนี้ไหมวะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีจริงๆนะพี่
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจสิพี่
มึงโกหกกูปะเนี่ย
ไม่พี่ผมไม่ได้โกหกพี่จริงๆนะครับ
กล้องหาดูดิ
ได้พี่
ดูดิ
พี่
แบบเนี้ยมึงจะหนีไปไหนได้อีกวะ หนีดิวะ
พี่ หนูยอมแล้วค่ะ
ก็ดี แบบนี้ก็ดี
มันได้อย่างงี้ดิวะ
ใส่ไฟเว้ยกล้อง เสร็จกูแน่
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะพี่ช่วยหนูด้วยค่ะพี่พี่มีคนจะปล้ำฉันช่วยฉันด้วยพี่ช่วยฉันด้วย
น้องไปโดนอะไรมาเนี่ย
พี่มีคนจะปล้ำฉันช่วยฉันด้วยนะ
จริงเหรอ
ช่วยฉันด้วยนะพี่
เอางี้เอ้ยโอ้เต็มเลยอะน้องใต้ท้องรถไปใต้ท้องรถก่อนไปไปเร็ว
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
มึงเห็นผู้หญิงอ่ะผ่านมาทางนี้ไหมวะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีจริงๆนะพี่
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจสิพี่
มึงโกหกกูปะเนี่ย
ไม่พี่ผมไม่ได้โกหกพี่จริงๆนะครับ
กล้องหาดูดิ
ได้พี่
ไหนวะ เจ๊บอกว่าไอ้กล้อง
ไม่เจอว่ะพี่
หรือว่า มึงเอาผู้หญิงซ่อนไว้หลังกระโปรง
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีจริงนะพี่
ไม่เจอว่ะ หรือว่ามึงเอาผู้หญิงซ่อนไว้ใต้ท้องรถวะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีจริงนะพี่
ไหนดูดิ
ไม่มีหรอกพี่ เฮ้ยพี่อยู่ทางนู้นเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ด้วย
อยู่ด้วย
เฮ้ยคุณ ทำอะไรอ่ะ
คุณไม่ต้องกลัวนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย คือเมื่อกี้ผมเห็นคุณสลบอะครับผมก็เลยพาคุณมาที่นี่ก่อน ว่าแต่ทำไมคนพวกนั้นถึงไล่คุณล่ะครับ
คือฉันไปคุยงานมาค่ะแล้วเขาให้ฉันดื่มน้ำอะไรก็ไม่รู้ แล้วจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย ตื่นมาอีกทีพวกมันก็จะปล้ำฉันแล้ว แต่โชคดีนะคะที่คุณช่วยฉันได้ทันน่ะ
งั้นแล้วทำไมคุณไม่โทรแจ้งตำรวจล่ะครับเอางี้เดี๋ยวผมโทรให้ก็ได้ครับ
คุณอย่านะคะอย่าโทรแจ้งตำรวจนะคะ คือถ้าพวกมันรู้ว่าฉันแจ้งตำรวจอ่ะ มันต้องไม่ปล่อยฉันไว้แน่
เอ้าคุณ ถ้าอย่างนี้พวกมันรู้ว่าคุณอยู่กับผมผมก็ซวยสิครับ
ๆไม่ซวยหรอกค่ะพวกมันไม่รู้หรอก เออ คุณ ให้ฉันอยู่ที่นี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งไล่ฉันไปเลย ฉันไม่มีที่ไปจริงๆอ่ะ
โอเคก็ได้ครับ งั้นคุณก็อยู่ที่นี่แหละนานแค่ไหนก็แล้วแต่คุณเลย ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้ ถ้าคุณหาที่ใหม่ได้เมื่อไหร่คุณก็ค่อยย้ายออกไปแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
งั้นเดี๋ยวคุณอาบน้ำรอก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้กิน
ค่ะ พกเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้า ลืมกระเป๋าตังค์อีก เอาคุณเอากระเป๋าตังค์มาให้ผมเหรอ คุณ ขโมยขโมย ขโมย
ช่วยด้วยนะช่วยหนูด้วย
โอ้โถเว้ย
ในน้ำเหยื่อรายเนี้ยได้มาเท่าไหร่วะ
ก็ได้ กำไร นาฬิกาแล้วก็แหวนแล้วก็ได้เงินอีกเป็นปึกเลย
แกนี่มันร้ายจริงเลยว่ะไหนลองนับดูดิว่ามีเท่าไหร่อ่ะ
เออ เฮ้ยนี่มันแบงค์ปลอมนี่หว่า นี่เราโดนหลอกวะ เฮ้ย สร้อย ตุ้มหู นาฬิกาฉันหายหมดเลยอะ
เฮ้ยหายหมดเลยเหรอ
อ๋อดิ
โอ้ยน้ำทำไมแกโง่จังวะ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โถ่ นี่น้ำ เดี๋ยวแกใส่เสื้อคลุมสีชมพูนี่นะแล้ววิ่งหนีพวกกูสองคน ถ้าเจอใครแถวนั้นอ่ะให้ขอความช่วยเหลือ เดี๋ยวพวกกูสองคนอ่ะจะทาขอบตาสีดำให้เหมือนขี้ยา
ได้เลย
จัดไปเว้ย อ่ะจัดการตามนั้น
ได้ เดี๋ยวเจอกู
ไอ้พวกโง่เอ้ย